โสภควา ยาตายามี วันอาทิตย์ชัยศรี สวัสดีลาภู นะโมพุทธายา ทุติยัมปี อิติปิโสภควา ยาตายามี วันอาทิตย์ถูกชัยศรี สวัสดีราภู นะโมพุทธายาตติยัมปี อิติปิโสภควา ยาตายามี วันอาทิตย์ถูกชัยศรี สวัสดีลาภู นะโมพุทธายา สาธุสาธุ พอจบสักเขธรรมพูดตามบทบาททั้งคำอักคำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทพราเจ้า ท้าวเทวาเชิญเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์วิมานบน ทาง16ห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นขวัญในงานมงคล ตามยุรกลแบบโบราณที่นานมา ทางรูปพบนามพบโจบลำเนา บนโยดเขาท้องทะเลบนวิหารทางก่อแจงเมืองน้อยใหญ่ใต้พระสุธางในเทหารามราชหลวงกระทรวงคลัง ทางพญาวาสุกีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ที่ บุรพามาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้มีญาณจงบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนามครานั้นเทพดาเจ้าเมื่อได้ยินเขาอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาเกินเนินภูผานพังคอยเสด็จลงสู่ยังพื้นพระสุธาปัตภีแล้วคอยยับยั้งเสด็จลงตรงที่นั่งพระทัพพี เพื่อให้เลือกให้ใช้ในพิธีเนื่องในวันนี้ จะมีการบายศรีให้กลำคุณผัวสันวันพึก ขอจงมีแต่ความสุขสวัสดีชัยศรีชัยตุภวังชัยมังคลังสุขังด้วยเถิด สาธุสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจังไรเด้อจงหายไปจากคุณครูวสันวันพึกน้องที่ทำพิธีมือนี้ขอให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยการเด้อแม่นที่ไปทางใดทางใดก็ตามทางเด้อขอให้ทุกอยู่ต่างมีมากบวงแดนน้ำเจ้าเด้อขอให้น้ำทองไหลเข้าทางกระเป๋าเป็นหมื่นๆเด้ออาจารย์เด้อของอย่างอื่นบ่ชนะแต่ที่เว้าครอบครัวเจ้าจงเจริญเจริญเด้อสาธุสาธุ บัดนี้พญาพามจะได้
ชัยโยชัยโยชัยโย
ไล่เสนียดจังไรออกให้สักก่อนเนาะมันมีสู่ขวัญตามขั้นตอนเนาะ
ต้อนรับขวัญหลาน
นะ โมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสส เสียนเสียนเสียนเทพพรมัววันแวนวิเศษการดินเลกติช่วงชัยยมหาสิริมังกาเลสามคำเพศความมากุ้มคุณบ่อลุ่นคุณแจงลายลูกแกนไทยออกกินเมืองเดชเมืองทาลุแทงมือนี่แมนมหาคุณคุณแปงดีกุแกงแอวลูกแก้วยิงลงมาเป็นราชาอยู่สืบสร้างเมืองมิ่งกว้างนาครศรีวันนี้อุดมเย็นเป็นวันโชคจอมไตโลกจอมลือสร้างพาอินทาตุจุดยิงเป็นจอมมิงอยู่เมืองแม่นทองในแดนอานเลิศลำมือนี้สัมภาเราทาลุงเมืองพายาจับเมืองโชชลาบ่อลุงนาเราแถมพรพระอิสวนร้อนแถมโชคผ่านนาลายโยกทิติชัยข้าวสาสะเฮ้ยปาสาคุณนาแก้วใจพองแผ้วบริสุทธิ์อุตตมโชอุตตมโยอุตตมดีทีอุตตมมานาเทสาขีเวลานอินธรรมพาพร้อมดียังทั้งหน้าวางคาคูพร้อมกันอยู่ซ้อน นาทิจรจันทาเลิกอังคารเถิดมหาชัยพูดมาไปเป็นโชคสุขเศร้าโอกวันนี้เป็นวันเสียสิทธิชัยยาลาเป็นวันนาแท้ดีๆมือนี้พุงขาทั้งหลายทั้งหญิงชายน้อยใหญ่ใจถึงซอยหินสะบอนขอไว้พรผู้มีคุณค่ามากถ้าน้อยหากขอว่างขออนุสรณ์สามสิ่ง คุณพระรัตนตรัยแก้วกิ่งดวงนี้เป็นคุณประเสริฐสีแก่ผู้ขาทุกแรงลาสวงสวรรค์ขอจงมาเสกสรรเป็นพระพรเป็นคำสอนอันประเสริฐขอให้เกิดอายุวันนาแก่อาจารย์วสันต์วันนบึกชัยยศรีชัยยตุชัยมังคลังเป็นสุขขังแวงยิ่งทวนทุกสิ่งบริบูรณ์ก็ขาเถิด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยันทูนิตังมังคลโตจามนาโปสัพพุนังสัตโตปาปะโกทุสุนังกตังพุทธานุภาเวนะเวนะสเมตุยันทูนิตังมังคลโตจามนาโปสัพพุนังสัตโตปาปะโก ทุสุนังกตังธัมมานุภาเวนะเวนะสเมตุยันทูนิตังมังคลโตจามนาโปสัพพุนังสัตโตปาปะโกทุสุนังกตังสังฆานุภาเวนะสักกตวาพุทธรัตนังอุตถังอุตมังวลังวิตังเทวมนุสานังพุทธเตเตนะโสตินานันตุปตวาสัพเพทุกขาอุปสเมนเตสักกตวาธรรมรัตนังอุตถังอุตมังวลังไปละหุสมนังธรรมเตเจนะโสตินานันตุปตวาสัพเพพยาอุปสเมนเตสักกตวาสังฆรัตนังอุตถังอุตมังวลังทิตังเทวมุสานังพุทธเตเจนะโสตินานันตุปตวาสัพเพโรคาอุปสเมนตุเต ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาสุขปตาจนิโสกานุสัพเพปาโนเอตาวตาจเมสัพพทังสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปฏิทิยาทานังสัทธายติลังโอสัมพุทธาภาวนาปิรตาทุกขสันตุเทวตากตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละคังตังสัพพโสมหาก โกนาโถอิตายสัพพะไพนังเวสวะบารมีสัพพะพุทโธสัมโพธิมุตตมังเอเตระตัจจวัตินะหุตุเตตังมังคลังสยันโตโพธิจาบุเรสักยานังนันโยตโนเอวังตวังสิโยหุอิสยาสุเชวังคะเลอปราทิตปัลลังเกสีเสปะไทบุคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังกัปปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุติตังสุปโนสุมุตโตสุวิทังปมจาอิสุปะกินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานะลปัตตติปะทักขิเน สาธุ สาธุสาธุน้ำมันนี่บ่เป็นน้ำธรรมดาเด้อเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถบอกเหตุพิชิตได้สิ่งชั่วร้ายหายไปเด้อกระเด็นไปถึงผู้ใด ขอให้หายทุกข์หายโศกสัพพโลกสัพพะสัพพะเสนียดจากไร้สูญหายสลายสิ้นไปเด้อ กระเด็นไปทางทิศบูรพาให้คนมีปัญญาได้หาอยู่หากินเด้อกระเด็นไปทางทิศศักดิ์สิทธิ์องค์พระอินทร์ลงมาให้พรกระเด็นไปทางทิศอุดรได้รับพรอันสุขีกระเด็นไปทางทิศหอระดีให้มีในม้วนทรัพย์กระเด็นไปทางทิศพายัพให้ได้ทรัพย์และเงินทองเด้อให้เงินเป็นกองให้ทองเป็นตับให้คำเป็นโกศโทษหายจะมาพามาให้ไอ้พี่นาคพออุบาทหายนี้โชคดีฝันดีดวงดีถือลอตเตอรี่แล้ววันที่เรื่อยๆจานเด้อสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เสียสีวันนี้แม่นวันนี้วันนี้เทียมลำเลิศวันประเสริฐมงคลถือเป็นผู้ทรงให้เจ้าสอบได้เป็นผู้สอนนานเป็นอาจารย์ได้สอนเด็กน้อยบ่ได้ตกกำต้อยถือว่าคุณหลายถือว่ามันสมัยบ่ได้ลำบากบ่ได้ทุกข์ได้ยากตากแดดตากฝนบ่คือคนชาวนา ตัวกามใจได้เป็นผู้สง่ามีเงินเดือนเป็นผู้สอนโรงเรียนอยู่กรุงเทพประมาณนครนอจากนอมีคำสั่งออกมาแล้วบ่ขาดแถวเป็นผู้สอนบ่แม่นราษฎรเพื่อเขาวันนี้พวกผู้เฒ่าพ่อแม่ตายายพวกพี่น้องทั้งหลาย ในเครือญาติมีความคิดฉลาดพากันแต่งพาขวัญเห็นสมควรสู่ขวัญให้เจ้าจัดผ้าเขาแต่งบายสี
โอ้ย
ผ้าขวัญเย็น
ซอยหมอสูตรกับว่าใหญ่หรอก
ทั้งมาเองแก้วแต่งพวกแล้วจึงยกย่อมา
เริ่มจะตี บุญ เสียงบ่ดี
ขันมาลา ขันมาเสียงกันใหญ่
เสียงเราของกูดีเลยวะ
มีเข้าตก
แล้วไว้ไหน
ป่วยไข่เอามาใส่ผ้าพานของหวานมีทางเมียงหมากมีลายลากเมียงหมากผู้พัก ของสำคัญนั่นคือน้ำเราเอามาให้ผู้เฒ่าได้ดื่มไว้
ขออนุญาตไม่ได้หมอสูตรโอ้ยเสียงบ่ดี
เอา ลายลากเมียงมาผู้พันของสำคัญนั่นคือน้ำเราเอามาให้ผู้เฒ่าได้ดื่มวิไว้ เอามายายพวกพี่น้องทั้งพวกปองหมู่บ้าน
เอา บัดนี้กูซอยที่บัตร
พวกคนมานี่ใหญ่กันไอ้กูทั้งพวกอยู่ทางหน้าและทางหลัง
มีมงคลมีมงคล
พวกนางบางอยู่ทางกำนอกให้เอิ้นบอกกันไปบัดนี้ได้เวลาเลิกแล้วเอิ้นขวัญแก้วมาอยู่ในที่
ไม่ได้น้ำนะ ไม่ได้น้ำให้ที่บัตร
ว่ามาเด้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญ
ยเจ้าหากินของแรงงาน
ขวัญหลานอาจารย์คอย
มากินต้มยำแกงใส่ปลาขาวมากินข้าวเจ้าใส่น้ำตาลมากินของหวานใส่น้ำ
หวานอยู่ปั๊มน้ำมันไก่มากมันเปิด
อ้อยเสียงพอภาพเกิดจ่อยจอยเสียงพอภาพเกิดจ่อยจอย
ให้ไปร่วมกันอยู่ทางหน้าบุญ
ขวัญเจ้าให้ตามา ว่ามาเด้อขวัญเด้อ
มาเด้อ
ขวัญเจ้าไปหาเล่นในไผ
ควรเลยกับมาเมื่อนี้วันมา
เดินเราขวัญเจ้าไปพูดเรา นอกกลางนาขวัญเจ้าไปลงค้า
รักแล้ว
อยู่กลางโคกไปไรลงกันโตแต่กาเอาขวัญเจ้าไปหาโซอยู่ใต้ผมไม่โกภาษาเมื่อในวันนี้
รักไหนนะ
ขวัญเจ้า ขวัญหัวให้มาอยู่หัวปากปิ่นโต ขวัญโตเจ้าอย่าได้เที่ยวไปทางไหนก็ให้มาสามือเดียว บัดนี้ ว่ามาเด้อขวัญ
มาเด้อขวัญเอ้ยไปห้องกันอยู่ทางกรุงเทพคุณเด้อขวัญเด้อ
ขวัญเจ้าไปเที่ยวอยู่ภูผาขวัญเจ้าไปลงขาอยู่เมืองนาไปหาโสภูผาอยู่ทางไกล
สิมาก็มา ไปห้องกันอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยที่หาปีสิพายายขึ้นมาดอก
ขอให้มาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้ามาหอดแล้วยายเที่ยวไปมายายไปลงขาอยู่ทางอื่นให้เจ้ามาต้มซื่นอยู่ในตัว
วันนี้นั้นไม่น่าจะหายืม หาเงินแสนไว้
ขวัญหัวได้อย่าไปเที่ยวเล่นยามกลางคืนอย่ายามกลางคืนอย่าไปเที่ยวทองให้เจ้าอยู่ในหัว
ขวัญหลาน ทั้งหลานไปทั้งหลานไปนะ เดี๋ยวขึ้นมาดอก
หัวแก้วก่อนเย็นเด้ออาจารย์เด้อว่ามาเด้อขวัญเอ้ยฝนตกเจ้าอย่าดุงไปหนาเด้ออาจารย์เด้อฟ้าห้องเจ้าอย่าลุงไปไกลพ่อแม่ไปเจ้าจังไปไทยบ้านหาเจ้าจังกลัวลูกแก่ป้ายมา
ยะ
ลูกแก่สวนให้มาบ้านท่านเจ้ากีตาน
ยายปวดแขนหลานเนี่ยนั่งแน่หน่อยหลานน้อยนั่งนั่งเออ
ให้นอนอยู่ในเมืองยามเจ้าไปโรงเรียนสอนเด็กน้อยให้
เอาไหมลูกเอามาดีดีดี มันฝันดีลูกฝันดีฝันดี
เจ้าคอยอุตสาเพียรเดืออาจารย์ว่าสั่งเด้อ
ฝันดีลูกฝันดีลูก ให้ยายผูกให้ลูกให้ยายผูกให้
ไปโรงเรียนอย่าขาดออกจากบ้าน
นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหม
ให้ไปตามเวลาสอนพวกนักศึกษาให้เขามี
เวลาผีหลอกจะมาหลอกมันไม่มานะ
ความรู้ ให้เขาได้รู้พอประมาณสอนตามหลักวิชาการแต่เขาขอให้เจ้าจงอยู่สวัสดีเป็นผู้หาผู้นี้
เพราะมันเจอไฟผูกแขน นอนกลางคืนก็หลับดี แขนตาเลย
เป็นผู้ห่างผู้มี
นะ
มีศักดิ์ศรีมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านให้พี่น้องห่วงบ้านได้มาพึ่งพาอาศัยเด้ออาจารย์เด้อสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังก็ขาเถิดยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา สาธุสัพพสุขสัพพโสกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจัญไรสูหายทลายสิ่งไปจากอาจารย์วสันวันอภึกเด้อหนึ่งสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมดังมโนปองชูหรือท่องในลำมากคือนามย่ำกันไปเนื้อใดท่านใดก็ตามตามสาธุเด้อบุญตัวนี้พี่น้องก่อสร้างขอพวกเจ้าจงเจริญเจริญเด้ออาจารย์วสันวันอภึกเด้อสาธุสาธุ
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้งบ้านโอ้ยคักแล้ว
แขนเด้อบ้าน สุขีสุขังสตังมีใส่หลายเพิ่นว่า เอาจบพิธีละบาดเดียวเพราะจะบายเอาไฟอ้อมแก้วมงคลบุญคุณดีความงามดูอาจผู้แค่ลาแค่ลาเอาผัวคารวะผัวเฟื่องตายให้ขวัญเจ้านี่มาเด้อ
เขา มิเขา หัวล้านปลา
ท่านแห่งผู้เบื้องหัวให้ขวัญพวกเจ้านี่อยู่เด้ออาจารย์เด้อมาเป็นคู่เมืองสองมาปองดองอาคออยู่น้ำพอคุณเมื่อหลายปีเดือนให้เจ้าได้ลูกน้อยทำไฟขาได้เงินคำมีผู้นำเงินล้านมีหวยบ้านหลังน้ำมีหน้าตามวันไหลมีหมูมาเป็นไก่สร้างมางัวคุ้ยนอนคืนสวยให้เจ้าได้เงินล้านออกจากบ้านอย่าได้มีศัตรูให้มีผู้ซอยสู้คนหาบมีโชคลาภเงินน้องมีของของติดบังให้พวกเจ้าได้นั่งเป็นเศรษฐีสองสามีจงควรคู่ให้ทั้งสองเจ้าได้อยู่ถาวร
โอ้ยติดใจพญายหมอสูตรบ้าน
ถาวรน้ำกินอ้อยา
ก็เดี๋ยวเมียมาอีกจะพ่อเรื่อง
ของเรือฝากโภชนะอาหารที่ลูกหลานหลายเหลือหลายจากนี้ไปให้ไปทั้งพอ
ไม่ล่ะยังไม่ขานใจล่ะเก้านั่น
ให้พวกเจ้าได้ของที่ทำจงมั่งมั่งไหวพระเจ้า
แต่ว่าเอาเมียมาเขาไม่เอาดอก
ให้เป็นพ่อเท่าแม่เท่าทั้งสองให้พ่อผู้ยืนนานตาพิราธิการ
ว่า เราผู้เฒ่าแล้วจะบ่บาป
ยาวนานสืบต่อไปก็ผู้เถิ
จังได้บุญ
นสาธุสาธุ
สาธุ โอ้ย